สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดช่างไทยมานำเสนอนะครับผมเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูนะครับ มีมาทั้งหมดแปดเล่มนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเล่มเล็กหกเล่มเล่มใหญ่สองเล่มนะครับผม เดี๋ยวมารีวิวเล่มเล็กก่อนนะครับผม มีมาหกเล่มนะครับอันนี้เล่มที่หนึ่งนะครับผม นี่ ปลอกและด้ามทำจากไม้พยุงนะครับลายสวยนะครับผม ลวดลายสวยงามแน่นอนนะครับ นี่ ใบมีดเหล็กผานไถนะครับ ยาวรวมสามเล่มบน กับสามเล่มล่างขนาดสั้นกว่านิดนึงนะครับเล่มบนจะสั้นกว่าล่างนิดนึงนะครับปลอกก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมปลอกเป็นแบบเรียบกับแบบแหลมนะครับ สามเล่มบนเป็นแบบแหลมนะครับผมใบมีดเหล็กผานไถนะครับยาวสี่นิ้วนะครับด้ามจับยาว สามจุดสาม นิ้ว ยาวรวม เจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับผมด้ามและปลอกทำจากไม้พยุงคอเลต คอเลตแกะลายนะครับผม นี่ครับ แน่นหนาไม่มีหลุดแน่นอนนะครับผม มีล็อกให้นะครับ ราคาเบาๆนะครับเล่มละห้าร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจเล่มไหนก็แคปรูปแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับ เล่มนี้เล่มที่หนึ่งนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมีดพร้อมปลอกนะครับผม คมกริบแน่นอนนะครับรับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับ ถ้าไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับผม เล่มนี้เล่มที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเล่มที่สองนะครับผม เอากระดาษออกก่อนนะครับผม นี่เล่มที่สองครับ ยาวเท่ากันนะครับใบสี่นิ้วนะครับเหล็กผานไถนะครับยาวรวม เจ็ดจุดสาม นิ้วเล่มเล็กนะครับน้ำหนักเบานะครับแค่ร้อยกรัมเท่านั้นนะครับผม ปลอกแน่นหนานะครับลงล็อกนะครับเล่มนี้เล่มที่สองนะครับผม ชอบเล่มไหนก็ทักมาได้เลยนะครับมีของแค่นี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ มีช่างไทยนะครับงานสั่งทำนะครับ handmade นะครับงานขึ้นมือนะครับผม ต่อไปเล่มที่สามนะครับด้ามและจับไม้พยุงลายสวยทุกเล่มนะครับผมรับประกันให้ เล่มนี้เล่มที่สามนะครับปลอกแน่นหนาแข็งแรงนะครับยาวรวม เจ็ดจุดสาม นิ้วเช่นเดิมนะครับเล่มเล็กนะครับ ใบมีดสี่นิ้วนะครับ นี่เหล็กผานไถนะครับสันหนาสี่มิลนะครับ ตรงปลาย slope ให้เล็กลงนะครับผมงานดีแน่นอนนะครับผม หมดแล้ว เรียบร้อยนะครับสามเล่มนะครับ เล่มที่สามก็สี่ห้าหกหนึ่งสองสามก็สี่ห้าหกปลอกจะไม่เหมือนกันนะครับสี่ห้าหกจะเป็นปลอกแบบตัดนะครับผม ต่อไปเล่มที่สี่นะครับผม สวยงามนะครับ นี่ตรงนี้มีคอด้วยนิดนึงนะครับเล่มนี้ ด้านล่างเล่มสี่ห้าหกจะยาวกว่านิดนึงนะครับยาวรวมประมาณ เจ็ดจุดห้า นิ้ว เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับใบมีดสี่นิ้วเท่ากันนะครับยาวตรงกว่าตรงด้ามหน่อยนึงนะครับผม เขาทรงไม่เหมือนกันนะครับ นี่ต่อไปเล่มที่ห้านะครับผม เล่มที่ห้าลายจัดจ้านนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่ โอ้ยไปผิดฝั่ง เล่มที่ห้านะครับแคปรูปมาได้เลยนะครับแคปรูปหรือบอกหมายเลขเล่มที่จะรับมาได้เลยนะเดี๋ยวผมไปเขียนป้ายแปะเลขอีกทีนะครับผม เล่มนี้เล่มสุดท้ายเล่มที่หกนะครับผม ราคาเบาๆนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับหกเล่มเล็กนะครับผม ผมได้กำไรหลักสิบนะครับสวยแน่นอนนะครับไม้พยุงราคาสูงนะครับผม นี่เล่มที่หกนะครับคมกริบทุกเล่มนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ ไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับผม สวยแน่นอนนะครับผม สันหนานะครับสัน slope เล็ก ตรงปลายนะครับ น้ำหนักเบานะน้ำหนักแค่ร้อยกรัมเท่านั้นนะครับพกพาง่ายนะครับผม นี่ไม้ เบาหวิวนะครับปอกงานดีนะครับผมนี่เนียนกริบ เนียนกริบแน่นอนนะครับทำล็อกมานะครับผม มีล็อกให้ทุกอันนะครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับหกเล่มนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผม ราคาเบาๆนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับความยาวเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับผมนี่ สวยแน่นอนนะครับ สำหรับหกเล่มแรกผ่านไปนะครับต่อไปนะครับอีกสองเล่มเล่มที่เจ็ดกับเล่มที่แปดนะครับผม สองเล่มนี้ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ยาวนะครับเป็นมีดควาญช้างนะครับไม่เหมาะสำหรับเอาไปฟันนะครับผมใช้ป้องกันตัวได้สบายนะครับ ปลายแหลมนะครับผมสันหนาห้ามิล slope ปลายนะครับผม เฉพาะใบมีดยาว แปดจุดห้า นิ้วเลยนะครับแกะลายนะมีร่องเลือดมีมาแค่สองเล่มนะครับ ปลอกและด้ามทำจากไม้พยุงนะครับผมยาวรวมทั้งเล่ม สิบสามจุดห้า นิ้วนะครับถ้าอยู่ในปลอกก็ยาว สิบสี่ นิ้วนะครับ เล่มใหญ่อยู่นะครับผมนี่ ดูขนาดจากมือนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับ ไม่เหมาะกับเอาไปฟันนะครับผมต่อไปเล่มที่แปดนะครับเล่มสุดท้ายนะครับปอกเป็นแบบแหลมนะครับไม้พยุงลายสวยจัดเลยนะครับผม ลายจัดจ้านมากนะครับ เลือกก่อนได้ก่อนนะครับทักมาได้เลยนะผมผมให้ตามเวลาที่ทักมานะครับผม บางทีก็นอนหลับนะครับเดี๋ยวลงคลิปคืนนี้ตื่นเช้ามาก็มีคนทักมานะครับ ให้ตามเวลานะครับผม มีแค่อย่างละเล่มนะครับ ยาวรวมสิบสามนิ้วครึ่งสิบสี่นิ้วในพร้อมปอกนะครับผม ปอกและด้ามไม้พยุงละแท้นะครับลายสวยนะครับผม งานดีเนียนกริบนะครับ สวยงามนะครับ เหล็กผานไถนะครับปลายแหลมนะครับคมกริบนะครับเดี๋ยวลองคมให้ดูนะครับผม คมแน่นอนนะครับรับประกันให้ คมหวานเจี๊ยบนะครับผมนี่ สนใจทักมาได้เลยนะครับผมสี่เล่มเล็กราคาห้าร้อยห้าสิบ หกเล่มเล็กราคาห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางครับ สนใจเลือกเล่มมาได้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เล่มที่เจ็ดกับแปดนะครับเล่มละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับเล่มใหญ่ยาวรวมสิบสี่นิ้วเลยนะครับผม สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ เป็นมีดช่างไทยงาน handmade นะครับไม่ใช่มีดนำเข้านะครับผม งานทำมือนะครับขึ้นมือทีละเล่มนะครับ ถูกใจเล่มไหนก็ทักมาได้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนช่วยติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้แมนมีดเดินป่าลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ